สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรยุ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ โครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนค่ะ ที่วัดเขาเขียวหมู่ 7 ตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปี 2566 หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยมีพระราชรัตนวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสวัดกุยบุรี นายปรีดาสุขใจในอำเภอปรานบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลรัฐวิสาหกิจ ผู้นำชุมชน ประชาชน รวมถึงภาคเอกชนในพื้นที่อำเภอปรานบุรีเข้าร่วมโครงการ โดยภายในงานมีกิจกรรมการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุและผู้พิการ มอบทุนการศึกษา มอบอุปกรณ์กีฬาให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตาเย็น โรงพยาบาลปรานบุรีนำบุคลากรทางการแพทย์ หมอฟันคอยบริการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น กาชาดจังหวัดมอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาด้านสายตา บริการตัดผมฟรี การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า การให้คำปรึกษาด้านต่างๆ และนำคาราวานสินค้าราคาถูกไปจำหน่ายเพื่อลดค่าครองชีพ นายเสถียรกล่าวว่าโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน เป็นการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ของส่วนราชการ ภาคเอกชน องค์กรภาคเอกชน เพื่อไปพบปะเยี่ยมเยียน รับทราบปัญหาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ พร้อมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้ได้รับบริการของรัฐอย่างทั่วถึง โดยภายในบริเวณงานได้มีหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน จัดบูธเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปติดต่อราชการ รวมทั้งได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนได้ตรงกับความต้องการของพื้นที่ โดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองตาแต้ม และพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางไปรับบริการเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีบูธนิทรรศการให้ความรู้ต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆ การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีปราณบุรีจากชุมชนเป็นต้น งานนี้ได้ทั้งความรู้และบริการอย่างอิ่มเอมใจ สโมสรโรตารี่หัวหินส่งมอบอาคารต่อเติมศูนย์เด็กเล็กค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ที่โรงเรียนบ้านวังข่อย ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางพัฒมนพันพงษ์ นายกสโมสรโรตารี่หัวหิน นายมนูธานพิพิธชัย นายสุวัฒน์เหรียญรุ่งเรือง นางลิสาอึ้งเฮง อดีตนายกและคณะกรรมการสมาชิก ทำพิธีส่งมอบต่อเติมอาคารศูนย์เด็กเล็ก โครงการส่งเสริมพัฒนาการคุณภาพเด็กเล็กและชุมชนบ้านวังข่อย ทุนสนับสนุนหมายเลข DG 340617 มูลค่า 170,000 บาท ให้กับนายชวลิตเกิดทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับใต้ และนายภาสกรพรหมวิหารผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู ทั้งนี้เพื่อให้อาคารดังกล่าวได้ใช้ประโยชน์แก่เด็กๆ ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนบ้านวังข่อย และนักเรียนในโรงเรียนบ้านวังข่อยได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน มีนายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหัวหิน สโมสรโรตารี่เพชรบุรีและสโมสรปราณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีมอบด้วย นอกจากนั้นทางสโมสรโรตารี่ทั้งหัวหินและใกล้เคียง ยังนำอุปกรณ์กีฬาหนังสืออ่านเล่นและเลี้ยงอาหารกลางวันและไอศครีมแก่เด็กๆและคณะครูสำหรับกิจกรรมของสโมสรโรตารี่หัวหินนั้น ในแต่ละปีการบริหารของนายกจะออกทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนสร้างห้องน้ำถังน้ำดื่ม สร้างห้องสมุดรวมทั้งสร้างที่พักริมทางถนนให้กับโรงเรียนและประชาชนทั่วไป ตามนโยบายของโรตารี่สากลที่ได้กำหนดมา สโมสรโรตารี่สำโรงจังหวัดสมุทรปราการมอบอุปกรณ์เครื่องกรองน้ำและทุนการศึกษาค่ะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ที่โรงเรียนเมืองปราณบุรีคณะครู โดยนางสาวอังคณาปานประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะผู้บริหาร และนายบำรุงตีเพชรประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอลงกตอิสลาวนิชกุลที่ปรึกษาตลอดจนคณะครูและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับ นางพิญญดาประกาศสิทธนันท์นายกสโมสรโรตารี่สำโรง พร้อมคณะที่เดินทางมาเพื่อมอบชุดอุปกรณ์เครื่องกรองน้ำพร้อมมอบทุนการศึกษา โดยการมอบครั้งนี้ได้รับการประสานผ่านนายชัชวาลโลดพงษ์เกษม อดีตนายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ทราบถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มของนักเรียน ประกอบกับปัจจุบันจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา และเครื่องกรองน้ำดื่มของโรงเรียนเสื่อมสภาพและชำรุด ส่งผลให้นักเรียนต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำดื่ม ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่ม จึงขอความอนุเคราะห์สนับสนุนเครื่องกรองน้ำดื่มสำหรับนักเรียน จากสโมสรโรตารี่สำโรงจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อให้นักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองในชุมชนมีน้ำดื่มที่สะอาด ผ่านมาตรฐานไว้บริโภค โดยสนับสนุนเป็นชุดอุปกรณ์เครื่องน้ำแท้งน้ำเครื่องทำน้ำเย็น รวมมูลค่า 110,000 บาทถ้วน ตามโครงการน้ำเพื่อชีวิตจำนวน 1 ชุด โดยมีผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนพร้อมมอบทุนการศึกษาจำนวน 13 ราย นักท่องเที่ยวชาวเชียงใหม่ขี่บิ๊กไบค์มอบสิ่งของให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าหุบกระพงค่ะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ที่สถานีควบคุมไฟป่าหุบกระพง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายธนสรประสงค์ศิลป์พร้อมด้วยเพื่อนๆร่วม 3 คน เป็นตัวแทนจากกลุ่มบิ๊กไบค์เชียงใหม่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมระยะทาง 840 กิโล ได้นำสิ่งของจำเป็นมามอบให้กับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าหุบกระพงที่เฝ้าระวังไฟป่าประจำจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเฝ้าระวังและดับไฟป่าที่กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่เนื่องจากไฟป่าได้เกิดขึ้นทุกปีบางจุดลุกลามเป็นบริเวณกว้างจนสร้างความเสียหายหนักโดยมีนายประเวศ ศรีสุนทรไทยหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าหุบกระพงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ไฟป่าร่วมให้การต้อนรับและรับมอบสิ่งของนายธนสรประสงค์ศิลป์อายุ 55 ปีนักท่องเที่ยวกล่าวว่าพวกเรากลุ่มเพื่อนๆเห็นว่าตอนนี้เริ่มมีไฟป่าเกิดขึ้นโดยมีหลายหน่วยงานร่วมกันออกไปดับไฟป่าจึงร่วมกันจัดหาอุปกรณ์ถุงมือไฟฉายถุงเท้าผ้าบับเพื่อนำมาให้แก่เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าได้นำไปใช้ปฏิบัติงานและเป็นการช่วยเหลือในการดับไฟป่าอีกแรงส่วนเป้สนามตนกำลังจัดหามาแจกให้กับเจ้าหน้าที่ภายหลังเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานดับไฟป่า
ก็สวัสดีครับคือพวกเรากลุ่ม เพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าตอนนี้มีไฟป่านะครับแล้วก็เราเห็นเจ้าหน้าที่หลายๆหลายๆหน่วยงานแล้วออกไปดับไฟป่าเนี่ยเราก็เลยคิดกันว่าเราจะมีอุปกรณ์ เช่นถุงมือไฟฉายเท้าผ้าบัฟเพื่อจะให้น้องๆในติดตัวออกไปในการดับไฟเพื่อเป็นการ ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ช่วยงานส่วนรวมของในการดับไฟป่าซึ่งมันมี อันตราย อันนี้อาจจะป้องกันอะไรเล็กๆน้อยๆได้ ซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆที่เราจะช่วยกันในเบื้องต้นนะครับ ส่วนเป้เนี่ยเรายังหาจัดซื้อให้ไม่ได้ นั้นเดี๋ยวถ้าเป้เนี่ยผมว่าล็อตหลังผมจะเอาเป้มาบริจาคด้วย ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวันผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัดโทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ